สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะครับ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ นั่นก็คือวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองนะครับ กับครูแม็กนะครับ ครูปิยวัฒน์เฉลิมวุฒิกุล โรงเรียนลาดยาววิทยาคมกันอีกครั้งนะครับ อ่า พอได้ยินคำว่าชื่อของลิลิตตะเลงพ่ายแล้วเนี่ย หลายๆคนนะครับ ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ครูแม็กก็จะนำเสนอกันว่าจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถพอที่จะเดาเรื่องราวนะครับ ได้จากชื่อของวรรณคดีนะครับ ซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้นะครับ ก็นั่นก็คือเรื่องของลิลิตตะเลงพ่ายใช่ไหมครับ ก็จะประกอบไปด้วยคำสามคำนะครับ นั่นคือคำว่าลิลิต คำว่าตะเลง แล้วก็คำว่าพ่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยลองมาแปลความหมายกันดูนะครับ ลิลิตนะครับ เป็นคำ เอ่อ เป็นลักษณะคำประพันธ์ของวรรณคดีประเภทหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะใช้ร่ายแล้วก็โคลงนะครับ ขึ้นต้นโดยที่มีแบบฉบับนะครับ หมายความว่าจะต้องเอ่อมีแบบแผนเนาะ ก็คือมีแพทเทิร์นเนาะ ในการใช้ว่าลิลิตเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากร่ายนะครับ แล้วก็จะตามด้วยโคลงสอง โคลงสาม และโคลงสี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปกล่าวกันในช่วงของลักษณะคำประพันธ์นะครับ ว่าการเข้าลิลิตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนคำว่าตะเลงนะครับ ตะเลงเนี่ยแปลว่ามอญนะครับ ก็เป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับ ใน ประเทศพม่าในอดีตนะครับ ซึ่ง ในสมัยก่อนรวมกระทั่งปัจจุบันเองนะครับ ก็ชาวพม่าเองเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มชนนะครับ หรือว่าถ้าเราเรียกกันง่ายๆเนาะก็คือเป็นชนเผ่านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มชนที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้ง เย้า มอญ ใช่ไหมครับ กะเหรี่ยง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันไป ซึ่ง ในคำว่าตะเลงนะครับ เราจะหมายถึงคำว่ามอญ ไม่ ดังนั้นคำว่าพม่าครับ ก็ไม่ได้หมายถึงกลุ่มชนชาวประเทศพม่าทั้งหมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตะเลงเนี่ยแปลว่ามอญนะครับ ส่วนพ่ายนะครับ คำว่าพ่ายเนี่ย พ่ายแปลว่าแพ้ อ่า แปลว่าไม่ชนะนะครับ ทีนี้ในสมัยก่อนนะครับ คำว่าแพ้ อ่า ในสมัยก่อนเนี่ยแพ้แปลว่าชนะ เออ ดังนั้นเนี่ยครับ คำว่าพ่ายแพ้ถ้าเทียบความหมายในความหมายเดิมนะครับ ในความหมายเก่าเนี่ย จะเป็นการสร้างคำแบบคำซ้อนใช่ไหมครับ เป็นการซ้อนคำโดยที่มีความหมายตรงกันข้าม แต่ทีนี้เนี่ยพอด้วยคนใช้เนี่ยใช้คำว่าพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ พ่ายแพ้ แล้วความหมายเนี่ยครับ มันอยู่ที่คำว่าพ่าย คือแปลว่าไม่ชนะเนี่ย เออ มันอยู่ตรงนั้นขึ้นมาบ่อยๆ เลยทำให้การใช้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปความหมายของคำว่าแพ้เลยเปลี่ยนเป็นไม่ชนะนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ใช้คำว่าชนะเข้ามาแทนนะครับ ขณะมันก็ถ้าจะเรียบเรียงไทม์ไลน์แล้วเนี่ยคำว่าชนะก็จะเข้ามาที่หลังเนาะ อ่า ดังนั้นครับ วรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย เลยหมายถึงเรื่องราวที่มีลักษณะคำประพันธ์ประเภทลิลิตที่เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ของชาวมอญที่แพ้ในสงครามนะครับเราก็จะพอเดาเรื่องได้ใช่ไหมครับเหมือนก่อนๆนี้เราก็จะเรียนวรรณคดีเรื่องอะไรนะครับมัทนาพาราใช่ไหมความเจ็บปวดจากความรักอันนั้นก็เกาแก่นเรื่องมาตั้งเป็นชื่อเรื่องใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยครับการสังเกตเรื่องราวหรือว่าการ ถ้านักเรียนรู้สึกว่านักเรียนสามารถพอที่จะแปลวรรณคดีเอ่อชื่อเรื่องวรรณคดีได้นะครับนักเรียนก็จะได้เห็นว่าวรรณคดีเรื่องนั้นเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับอ่า และต่อมานะครับผู้แต่งนะครับผู้แต่งก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามนะครับหรือแล้วก็เป็นอดีตสมเด็จพระสังฆราช ของประเทศไทยนะครับ ทีนี้ครับผู้แต่งเนี่ยยังมีอีกพระองค์ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูบาลบริรักษ์นะครับหรือพระองค์เจ้ากปิตถาขัตติยกุมารนะครับเป็นพระโอรสใน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นหลานนะครับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนาะถ้านักเรียนทราบนะครับก็ พระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยครับเป็นผู้แต่งหลักเนาะเป็น ผู้ที่มีความสามารถนะครับเป็นกวี โอ้ยเรียกได้ว่ากวี แถวหน้าของสยามประเทศในสมัยนั้นเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวครูเองอ่ะครูก็จะพูดเลยว่าครูค่อนข้างที่จะประทับใจงานกรมพระเนาะก็จะเรียกสั้นๆว่างานกรมพระนะครับก็คือผลงานของกรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ย คำที่ใช้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้านักเรียนไปศึกษาประวัติของผู้แต่งเนี่ยพระองค์ท่านเป็นพระเนาะแล้วก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชด้วยก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีสันสกฤตมากมายดังนั้นการใช้คำของพระองค์ท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะสละสลวยด้วยความการคัดสรรคำมาอย่างดีนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ให้เห็นภาพแล้วอีกอันหนึ่งที่ครูชอบเลยที่เดี๋ยวนักเรียนจะได้เจอกันก็คือการเติมเสียงรอหรือว่าคำเสียงควบกล้ำเนี่ยเข้าไปในคำแล้วทำให้เกิดเกินการให้เกิดภาพที่ชัดเจนนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระองค์ท่านเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ไปศึกษากันเนาะอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นดังในคำประพันธ์ในวรรณคดีที่ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงส่วนต้นนะครับที่ได้กล่าวว่ามีผู้ช่วยแต่งนะครับนี่ครับก็จะได้บอกไว้นะครับไพบูลย์โดยบทเบื้องโบราณรีบรือ รังสฤษพระหลานตูต่อบ้างกปิสถาขัตติยกุมารสมมุตินามนาหน่อประพิษเจ้าช้างเผือกผู้สามทรงนะครับก็ได้บอกไว้ว่ามีผู้ช่วยแต่ง นะเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับจุดมุ่งหมายในการแต่งนะครับจุดมุ่งหมายในการแต่งเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรงเริ่มพระนิพนธ์เมื่อได้รับพระบรมราชโองการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนนะครับให้เป็นศูนย์กลางทางการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สามคือ มีคำสั่งให้บูรณปฏิสังขรณ์ให้เป็นมหาวิทยาลัยอ่ะเราก็เรียกน้องเป็นแหล่งรวบรวมความรู้แห่งแรกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเรียกว่า เปรียบเสมือนว่าวัดพระเชตุพนอันนี้ชื่อวัดนะครับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเราไม่อ่านพระเชตุพนนะครับเพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะเนาะชื่อเฉพาะเนี่ยชื่อเดิมเนี่ย มีการ ประกาศนามไว้นะครับว่าเป็นวัดพระเชตุพนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีตัวสะกดด้วยเนาะเชตุพนนะครับก็นี่จุดมุ่งหมายแรกก็คือหนึ่งต้องรวบรวมเรื่องราวต่างๆนะครับนี่เห็นไหมบรรจงสวเลขแล้วหลายดุงขวบรือปางปิ่นทเรศอำรุงโลกเลี้ยงทำนุบเชตุพนผดุงพเดิมเต็มเต็มเอ่ย อาวาสอาจเพ่งเพียงแผ่นฟ้ามาเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นคำประพันธ์ที่บอกจุดมุ่งหมายในการแต่งเอาไว้นะครับนอกจากนี้ครับเสร็จแสดงพระยศเจ้าจอมอยุธยาแห่ องค์อดิศรสมมุติเทพไทยนเรศวรรัตนมกุฎ เกศกษัตริย์สยามรือหวังอยู่คู่ทเรศไว้ ฝากฟ้าดินเฉลิมนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการอธิบายจุดมุ่งหมายในการแต่งประการต่อมานั้นก็คือการแสดงพระยศนะครับก็คือการเฉลิมพระยศหรือว่าการเทิดพระเกียรติ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสามารถในการต่อสู้เพื่อที่จะกอบกู้เอกราชนะครับให้กับกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ และต่อมานะครับก็ได้มีผู้บอกว่าเนี่ยครับการ สร้างเสริมสถานภาพอันมั่นคงของพระมหากษัตริย์นะครับทำให้ประชาชนเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระมหากษัตริย์เกิดความรู้สึกฮึกเหิมรักชาติและไม่เกรงภัยจากพม่าผู้นำซึ่งประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรมหรือผู้รู้ธรรมเท่านั้น จึงไม่เพียงพอสำหรับสังคมใหม่ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ก็ต้องมีความสามารถทางด้านทางธรรมแล้วก็ความสามารถทางด้านการรบนะครับคุณลักษณะอันสำคัญยิ่งของผู้นำที่เป็นที่ต้องการของประชาชนในช่วงเวลานั้นคือความเข้มแข็งห้าวหาญในการรบและความทรงอำนาจในการปกครองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการเอ่อ นักวิชาการนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชลดาเรืองรักลิขิตเนี่ยก็ได้บอกไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายในการแต่งอีกประเภทอีกข้ออีกอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นนั่นก็คือการแสดงความกล้าหาญแล้วก็ความเข้มแข็งในการปกครองการใช้อำนาจในเด็ดขาดในการปกครองเนี่ยเพื่อที่จะแสดงถึงการ พระราชอำนาจนะครับของพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นด้วยนะครับเป็นตัวอย่างให้เห็นเนาะอืมนะครับดังนั้นนะครับจุดมุ่งหมายในการแต่งเนี่ยจึงประกอบไปด้วยสามข้อด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือเพื่อที่จะ ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาใช่ไหมครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็เพื่อสั่งสมบารมีของผู้แต่งนะครับก็คือเป็นการแสดง เออเป็นการแสดงเกียรติยศแล้วก็บารมีของผู้แต่งว่าได้แต่งเรื่องราวที่เป็นคุณประโยชน์แก่แผ่นดินแล้วก็สร้างคุณให้กับสยามประเทศนั่นเองนะครับ ต่อมาลักษณะคำประพันธ์นะครับลักษณะคำประพันธ์ก็จะเป็นคำประพันธ์ประเภทลิลิตเนาะเราดูได้จากชื่อของวรรณคดีแล้วนะครับลิลิตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยร่ายสุภาพโคลงสองสุภาพโคลงสามสุภาพและโคลงสี่สุภาพนะครับซึ่งนักเรียนเห็นว่าเราจะลงท้ายด้วยคำว่าสุภาพใช่ไหมครับอ่าร่ายสุภาพโคลงสองสุภาพโคลงสามสุภาพและโคลงสี่สุภาพนี้นะครับเราจะเรียก ขยายเพิ่มเติมไปว่าเป็นลิลิตสุภาพนะครับอ่าใช่ดังนั้นก็คือทุกๆครั้งที่เราแต่ง คำประพันธ์ประเภทลิลิตเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นองค์หรือว่าเริ่มต้นเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ด้วยการที่กล่าวถึงโดยใช้คำประพันธ์ประเภทร่ายเราใช้ร่ายสุภาพในการบรรยาย บรรยากาศอ่าต้องใช้ว่าบรรยายฉากบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วใช้โคลงสองโคลงสามและโคลงสี่สุภาพเนี่ยในการพรรณนาหรือว่าอธิบายรายละเอียดของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุนั้นดังนั้นนะครับการใช้คำประพันธ์ประเภทร่ายเนี่ยใช้คำประพันธ์ประเภทร่ายเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ใหญ่ๆสำคัญสำคัญแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นการบรรยาย แต่โคลงสองโคลงสามโคลงสี่เนี่ยเอาไว้บรรยายรายอธิบายรายละเอียดหรือพรรณนารายละเอียดเพิ่มเติมดังนั้นนะครับโคลงสองโคลงสามโคลงสี่สุภาพที่นำมาใช้เล่าเรื่องราวเนี่ยครับก็จะเป็นการใส่ความรู้สึกนึกคิดของตัวละครลงไปอ่าใส่ความเชื่อใส่รายละเอียดต่างๆที่ ต้องการเอ่อที่ผู้แต่งนะครับต้องการที่จะสื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้เห็นอาจจะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอาจจะแสดงความรู้สึกของตัวละครได้ชัดเจนขึ้นเราก็มาใส่ในนี้นะครับดังนั้นนะครับเราเรียกการร้อยเรียง คำประพันธ์หลากประเภทหลายๆประเภทเนี้ยรวมกันไว้เรียกว่าการเข้าลิลิตทีนี้ครับพอมันเป็นลิลิตสุภาพลิลิตสุภาพเนาะทุกอย่างก็จะจบด้วยสุภาพเช่นร่ายสุภาพเองครับเราจะเขียนร่ายก่อนเราจะเห็นจาก มหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีใช่ไหมครับอ่าที่ใช้ร่ายยาวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยครับตรงนั้นร่ายยาวก็จะจะร่ายจบไปเลยแต่ร่ายสุภาพอะครับจะต้องจบด้วยโคลงสองสุภาพอ่าแล้วก็ตามมาด้วยโคลงสองโคลงสามโคลงสี่การเข้าลิลิตจะต้องอย่างนี้ครับเวลาเปลี่ยนฉากหรือเปลี่ยนองค์ของการเล่าเรื่องแล้วเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นด้วยร่ายแล้วก็ตามด้วยโคลง ตามมาปกตินะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยร้อยเรียงสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่ามันเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปแบบนะครับทีนี้ สุภาพนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตครับเวลาเราแต่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวรรคเอ่อบาทสุดท้ายก็คือบรรทัดล่างสุดใช่ไหมครับแล้วก็วรรคหลังเนี่ยมันจะมีสี่คำใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือตัวบ่งบอกว่าสุภาพ ถ้ามันเหลือแค่สองคำมันจะเรียกว่าโคลงดั้น หรือว่าร่ายดั้นดังนั้นเราก็จะมีลิลิตดั้นอ่าดังนั้นเนี่ยโคลงมันก็จะเป็นโคลงสุภาพกับดั้นใช่ไหมครับถามว่าดั้นกับสุภาพต่างกันยังไงต่างกันตรงที่วรรคหลังของบาทสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเพียงแค่สองพยางค์กับสี่พยางค์นะครับที่เราเรียกสองคำกับสี่คำเนาะมันก็จะเป็นประเภทของคำประพันธ์ที่แยกย่อยละเอียดต่อไปทีนี้อย่างที่ครูบอกนะครับลิลิตมันต้องมี pattern นะครับถ้าจะกล่าวถึง นอกเรื่องวรรณคดีสักเล็กน้อยนะครับเดิมเนี่ยเราจะพูดถึงเอ่อเราจะเคยได้ยินคำว่าลิลิตยวนพ่ายอ่ามันจะคล้ายกันแต่ทีนี้ครับพอเราไปศึกษาแล้วครับมันมี pattern หรือรูปแบบในการแต่งเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับไม่ได้ชัดเจนแบบลิลิตตะเลงพ่ายนะครับบางนักวิชาการบางกลุ่มนะครับเราก็จะเลยเรียกว่าเรียกลิลิตยวนพ่ายว่ายวนพ่ายโคลงดั้นเพราะว่ารูปแบบคำประพันธ์เนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบที่ชัดเจนแบบลิลิตตะเลงพ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยลิลิตตะเลงพ่ายก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนถ้า พูดถึงคำประพันธ์วรรณคดีที่ใช้ลิลิตนะครับที่เห็นกันได้ชัดเจนเลยเนี่ย เราก็ต้องให้วรรณคดีครูเนาะที่เรียกกันนั่นก็คือ ลิลิตพระลอนั่นเองอ่าถ้านักเรียนนึกไม่ออกนะครับก็เวลาคุณครูภาษาไทยจะสอน นักเรียนแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพเนี่ยก็จะมักได้ยินโคลงแม่บทใช่ไหมเออหรือว่าโคลงครูนะครับโคลงที่เป็นต้นเขาในการแต่งเลยเนี่ยที่เป็นต้นแบบในการแต่งเลยนั่นก็คือเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยใช่ไหมครับก็จะมาจากลิลิตพระลอนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น ลิลิตเรื่องแรกนะครับในในวรรณคดีที่เป็นมีลายลักษณ์อักษรบรรจุไว้เก็บเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยลิลิตตะเลงพ่ายกับลิลิตพระลอเนี่ยก็จะมีรูปแบบความประพันธ์ประเภทลิลิตเหมือนกันนะครับก็มี pattern ในการไล่เรียงเรื่องราวแบบเดียวกันและนี่ก็คือลักษณะคำประพันธ์นั่นเองนะครับทีนี้ เรามารู้จักเนื้อเรื่องที่มันเป็นเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงการเล่าเรื่องเล่าเรื่องย่อถูกไหมครับ เราก็จะต้องพูดถึงสงครามยุทธหัตถีใช่ไหมครับยุทธหัตถีคืออะไรนะครับยุทธหัตถีคือการต่อสู้กันด้วยอาวุธบนหลังช้างนะครับเป็นวิธีการรบอย่างกษัตริย์สมัยโบราณเออก็คือ หนึ่งหนึ่งแหละคือการ battle อ่ะถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นการ battle เนาะต่อสู้กันด้วยอาวุธบนหลังช้างเนาะดังนั้นเนี่ยก็เป็นการสู้โดยที่หนึ่ง อ่าเป็นการอธิบายว่าสงครามยุทธหัตถีเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้สมองใช้ไหวพริบปฏิภาณเออไหวพริบยังไงคือการต่อสู้เกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งครั้งหนึ่งคน อ่าโอเคมันก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะมันก็จะมีอะไรนะพูดปกป้องด้วยใช่ไหมนายท้ายอะไรก็ตามอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ สงครามยุทธหัตถีเนี่ยเป็นการประหยัดไพร่พลหรือหรือว่าไม่ทำให้พลทหารไพร่พลเนี่ยสิ้นเปลืองเกินไปแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนก็เกิดก็สู้กันเลยเนาะเอาผู้นำมาต่อสู้กันเนาะครับแล้วก็เห็นข้อเห็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นการแสดงความสามารถเนาะพระยศพระเกียรติแล้วก็ แสนยานุภาพคือพลังเอ่ออำนาจเนาะและความสามารถของผู้นำ ของผู้ปกครองนะครับก็โดยที่ไม่สิ้นเปลืองเลยนะครับซึ่งในประวัติศาสตร์ไทยนะครับมีในพงศาวดารไทยเนี่ยมีการบันทึกไว้นะครับว่าได้เกิดเหตุการณ์ยุทธหัตถีทั้งหมดห้าครั้งนะครับนั่นก็คือครั้งที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอที่จารึกอยู่ในศิลาจารึกใช่ไหมครับที่เขาบอกกูภัยต่อช้างกับขุนสามชนใช่ไหมครับอ่าต่อมาก็เป็นศึกสายเลือดของเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยานะครับ มีเรื่องเอ่อเหตุการณ์ที่สามของยุทธหัตถีนั่นก็คือพระอินทราชาปะทะกับเจ้าหลวงหมื่นด้งนครและสามขุนทัพเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่นักเรียนได้เรียนในโครงภาพพระราชพงศาวดารใช่ไหมครับในมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นก็คือพระสุริโยไทยชนช้างกับพระเจ้าแปรนะครับที่เป็นภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างใช่ไหมครับที่เราเรียนกันในโครงภาพพระราชพงศาวดาร และยุทธหัตถีครั้งที่ห้าที่มีการบันทึกไว้ในพงศาวดารนะครับนั่นก็คือสงครามยุทธหัตถีระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาในสมัยอยุธยานั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวย่อๆใน ที่มานะครับแล้วก็ความเป็นไปของวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะครับทีนี้นะครับครูก็ขอฝากชิ้นงานนะครับให้สำหรับนักเรียนสักเล็กน้อยนะครับให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับส่วนนำของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะครับทั้งผู้แต่งจุดประสงค์การแต่งลักษณะคำประพันธ์ที่มานะครับก็คือเรื่องของยุทธหัตถีเองเนี่ยมาในรูปแบบที่น่าสนใจเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นรูปภาพนะรูปแบบหลายๆอย่างนะครับก็ แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับว่าจะทำเป็น mind map ไหมหรือว่าจะสรุปเป็น infographic ใช่ไหมครับที่เราจะชอบเห็นกันนะครับหรือว่าจะสรุปออกมาเป็นก้อนความรู้เป็นองค์ความรู้นะครับก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับขอให้มีใจความสำคัญครบเนาะครับว่าผู้แต่งคือใครมีใครช่วยแต่งอะไรบ้างนะครับจุดประสงค์การแต่งเพื่ออะไรนะครับมีลักษณะคำประพันธ์ อะไร ลักษณะคำประพันธ์อะไรและลักษณะคำประพันธ์นั้นเนี่ยประกอบไปด้วยคำประพันธ์ประเภทใดบ้างนะครับแล้วก็ที่มาของเรื่องราวว่าสงครามยุทธหัตถีเนี่ยเป็นอย่างไรก็สรุปใจความสำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมไปส่งในกลุ่มเอ่อ Facebook ของเรานะครับและสำหรับในวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนแล้วก็พบกันในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ